วันนี้เราอยู่กับน้องแว่น น้องแว่นคือใครทำไมในฟุตบอลเดินสายถึง เรียกน้องแว่นน้องแว่นน้องแว่น
ติดเพื่อนแล้วก็ติดเหล้า <laughs>
นี่คือคำถามที่ผมเชื่อว่าแฟนบอล และทุกๆคนรวมถึงผมด้วยอยากรู้ โสดไหม สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ Talk Pen Team EP 2ครับพบกับสาวสวยสุดฮอตข้างสนามฟุตบอลเดินสายที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักครับแล้วก็ติดตามอยากให้มาออก Talk Pen Team เหลือเกินวันนี้ครับเขาคนนี้มาสู่รายการ Talk Pen Team เรียบร้อยแล้วนะครับทุกเรื่องราวที่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้มาก่อนครับวันนี้ Talk Pen Team เอามาฝากกันแบบเจาะลึกถึงใจเลยครับและสาวฮอตคนนี้จะเป็นใครครับเดี๋ยวหลังจากขอบคุณสปอนเซอร์เรามาสัมภาษณ์พูดคุยกับเขาคนนี้กันครับ
สนับสนุนโดยบางเกริกดีไซน์แบรนด์เสื้อผ้ากีฬาที่ให้คุณมากกว่าคุณภาพ สโมสรฟุตบอล PBDS น้องรัก PB 2S Store อยุธยาชอบรองเท้าฟุตบอลมือหนึ่งและมือสองรับประกันอายุการใช้งานราคาจับต้องได้ สั่งซื้อได้ที่ Line @2S อยุธยา และเพจ Facebook 2S Store อยุธยาแพนด้าช็อปร้านเสื้อฟุตบอลและฟุตซอลเดินสาย สั่งซื้อได้ที่ Facebook Shopee และช่อง TikTok
กลับมาสู่ช่วงที่2ครับและตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราครับน้องแว่นครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากแต่ก่อนจะไปสัมภาษณ์ทีมงาน
อืม
ขอหมอนหน่อยขอหมอนหน่อยไม่ไหวแล้ว
<laughs>
นั่งแป๊บเดียวยังแสบตาเลย เอาเป็นอภินันทนาการจาก
ขอบคุณค่ะ
เพจนะครับ
<laughs>
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาถ่าย Talk Pen Team EP ที่2
ก็ดีใจค่ะ
สั้นมาก
<laughs>
EP แรกของ Talk Pen Team เนี่ยได้ติดตามไหม
ติดตามค่ะติดตามตั้งแต่ยังไม่ออกเลยโอ้โหตั้งแต่ประกาศแล้ว
เป็น เป็น EP ของพี่เปียก
ใช่
รู้จักด้วย
บอมเปียกรู้จักครับ
เป็นไงบ้างเปียก
พูดเก่งมาก
พูดเก่งกว่าพิธีกรอีกนะ
เออ
<laughs> วันนี้เราอยู่กับน้องแว่น น้องแว่นคือใครทำไมในฟุตบอลเดินสายถึง เรียกน้องแว่นน้องแว่นน้องแว่นก็อยากจะให้น้องแว่นเนี่ยช่วยแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยชื่อแว่นหรือเปล่าหรือว่าชื่ออะไรแนะนำตัวเองหน่อยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ถ้าชื่อจริงๆอะค่ะชื่อปามี่ค่ะณัฐนิชาสิริวัฒนาโรจนกุลค่ะ
ทำอะไรอยู่ช่วงนี้
ก็ตอนนี้เป็นเซลล์ขายผ้าม่านของบริษัทบอสนัท
บอสนัท
บอสนัท ใช่
น้องเชลซี
ใช่ค่ะเจ้าของทีมน้องเชลซี
ก็คือบริษัท
ก็คือบริษัทที่ทำงานอยู่ใช่ค่ะ
โอเชียนนิว เป็นผ้าม่าน
ใช่
เคยเป็นสปอนเซอร์เพจด้วยนะ
จริงป่ะเอ
จริงๆบอสนัทเคยเป็นสปอนเซอร์เพจเล่นทีมด้วยขอบคุณบอสนัทนะครับ3
้ย
เดือนเต็มๆครับ แล้วก็หายไปเลย
<laughs> ต้องทักไปขอใหม่แล้วล่ะ
ได้ตอนนี้ถ้าจะขอสปอนเซอร์เพจไม่เอาดีกว่าขอให้ทีมกลับมาดีกว่าเพราะว่าแฟนบอลเรียกร้องแล้วเราก็อยากให้เขากลับมาด้วยคิดถึงบอสนัทครับ
เออ อ๋ อ อืม คิดถึงบอสนัทใช่ไหม
ปามี่เป็นคนที่ไหนครับ
อือฮึ จริงๆเกิดที่อุทัยธานีเป็นคนอุทัยธานีค่ะ
ครับ ก็คือพื้นเพเป็นคนอุทัยธานีเลย
ใช่ใช่
แต่ปัจจุบันคืออยู่ที่
กรุงเทพค่ะ
ก็คือ
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
บริษัทบอสนัทอยู่ที่กรุงเทพ่
ใช ค่ะ
ช่วยเล่าได้ไหมว่าชีวิตในวัยเรียนเนี่ยเกเรเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่เกเรแบบในมุมมองของผู้หญิงเนี่ย
อ่าฮะ อ่าก็สมัย มัธยมต้นเนาะก็นั่นแหละติดเพื่อน
ผู้หญิง
ติดเพื่อนแล้วก็ติดเหล้า
ดูแล้วไม่น่า
<laughs> เออ
จะเป็นแค่เรานะเรื่องนี้
เออแล้วก็เหมือนเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยังเด็กอยู่เนาะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้
ครับ
open เหมือนสมัยนี้มันไม่ได้มีโซเชียลเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมล่ะคนเฒ่าคนแก่หรือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เลยมองว่าแบบเอออย่างเงี้ยคือเกเรแต่สมัยนี้มันคือแบบปกติไปแล้วใช่ไหมอืม
ครับ ก็คือติดเหล้านะครับ
ใช่ กินเหล้าแล้วก็เอ้ยแต่ว่าเรียนนะเรียนจบเรียนอะไรปกติเลยแต่แค่แบบว่าติดเที่ยวไปหน่อยติดเที่ยวอยู่กับเพื่อนกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยก็ตามปกติวัยรุ่นที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแค่นั้นเองใช่ค่ะแล้วก็พ่อกับแม่ก็เลยแบบให้มาอยู่กรุงเทพด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ก็เลยเป็นปามี่อย่างที่ทุกวันนี้
อืม ใช่ใช่แต่ว่าตอนมต้นเป็นนักกีฬานะ
เป็นนักกีฬาอะไร
ใช่เป็นนักกรีฑาค่ะเป็นนักกรีฑาประจำโรงเรียนแล้วก็เล่นบาสเกตบอล
โอ้ ก็คือเล่น2กีฬาทั้งวิ่งแล้วก็เล่น่บาสเกตบอล
อืมใช ใช่แล้วก็มีลงฟุตบอลบ้าง
เตะบอลด้วย
ใช่เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคนที่วิ่งเร็วเนี่ยเขาจะให้ไปเล่นกีฬาซะส่วนใหญ่ใช่ค่ะไปวิ่งขับเขาแค่นั้นเอง
กีฬา ก็คือ basic เอาส่วนมากคือ basic การเป็นนักวิ่งเนี่ยมันก็คือสามารถเล่นได้หลากหลายกีฬา
อืม ใช่ เล่นได้ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพราะในส่วนตัวของผมเนี่ยในช่วงที่เป็นอายุวัยรุ่นสัก14-15 ผมเล่นเปตองมาก่อนแล้วก็ไปคัดเลือกนักกีฬาโรงเรียนไอเราก็คิดว่าเฮ้ยคัดให้เป็นนักบอล
เออ
เพราะเราอยู่ในช่วงจากประถมไปมัธยมที่ไหนได้เขาคัดให้เป็นนักมวยปล้ำแม่งโดดเลยจากเปตองอ่ะจะเป็นนักบอลแม่งไปเป็นนักมวยปล้ำอ่ะ
อุ้ย เออ เออ
เนี่ย หุ่นเลย ทรงเนี้ยแล้วเขาบอกว่าห้ามออกถ้าออกจะโดนประชาพันตีน
อุ้ย
ก็คือรุ่นพี่มากระทืบเราใครจะกล้าออกอ่ะ
อืม
สรุปก็คือลาออกแทนดีกว่าแล้วมาเรียนกรุงเทพอ่ะ
<laughs> เออ
กลับมาในเรื่องของพี่ปามี่
เออ
เอาในมุมความฮอตของเราก่อน
อือฮึ
ช่วงไหนคือช่วงที่หนุ่มๆเข้ามาจีบเราเยอะช่วงมัธยมต้นมัธยมปลายหรือว่าปวช
อุ้ยทั้งสองช่วงเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ก็
จริงๆก็ตั้งแต่มต้นก็มีแล้วก็ช่วงปวชก็มี
ฮะ
ใช่ช่วงปวชเป็นช่วงที่กำลังน่ารักเนาะ
อือฮึ
กำลังแบบกำลังโตเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรียนพาณิชย์อ่ะ
ครับ
เออเด็กพาณิชย์โอ้โหเด็กช่างอ่ะเยอะ
อือฮึ หลายกา ก็เป็นคนชอบเด็กช่าง
เออ
ใช่ไหม เสียแถบด้วยเปล่า
อืม เด็กวิมลไงมักจะคู่กับเด็กดุสิตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
อืม
มาพูดถึงสเปคผู้ชายหน่อยเอาสเปคของเราเลยในปัจจุบันนี้ก็ได้นะ
ว้าว อ่ะ อืม
ชอบผู้ชายแบบไหน
ถ้าพูดถึงเรื่องสเปคผู้ชายเหรอไม่ค่อยมีสเปคอ่ะ
ครับ
อืมถ้าคุยแล้วสบายใจก็คือจบแค่นั้นละค่ะใช่
สูงกว่าหรือ ตัวเล็กกว่า
ได้หมด
ปกติชอบล่ำๆไหมล่ำๆ
ก็อย่างนี้ก็พอได้อยู่นะ
เซ็ตกูแล้ววันนี้เซ็ตกูแล้วอินดี้เบิงเด้ออินดี้บางน่านเบิงเด้อ เซ็ตข่อยอีหลีคักๆมือนี่ <laughs> คุณปามี่สักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่ได้แค่อยู่ตรงมือนี่ ถ้าเอาในเรือนร่างเลยว่ามีกี่จุดที่สัก
จุดแรกก็น่าจะเป็นตรงท้ายตรงเอว
อือฮึ
แล้วก็หัวไหล่แต่ตอนนี้คือสักปิดทักทั้งหลังแล้วก็ทั้งหมดนี้เลยไล่มาหมดนี้เลย
ถ้าให้เลือกสักรอยสักหนึ่งที่มีความหมายสำหรับเราที่สุด
ก็คือน่าจะเป็นชื่อเก่าที่แม่ตั้งให้ก็คือสักไว้ตรงหน้าอกข้างซ้ายตรงหัวใจ
ก็คือถ้าเวลาเห็นปามี่ใส่เสื้อแบบแนวสปอร์ตบาร์จะเห็นชื่อเลย
ใช่ ใช่ค่ะก็จะเห็นชื่อเก่าอยู่ตรงนี้ใช่แต่ว่าแม่เป็นคนให้เปลี่ยนชื่อนามสกุลใช่ค่ะ
ก็ถ้าใครอยากเห็นชื่อก็ จะให้ดูรูปดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูดีกว่าอย่ามาประเจิดประเจ้อในนี้
เออ <laughs>
อ่ะก่อนที่เราจะไปพักเบรกมี challenge เล็กๆน้อยๆมาให้คุณปามี่หรือพี่ปามี่เนี่ยได้เลือกกันเอานักฟุตบอลเดินสาย5นักเตะที่คิดว่าเราชื่นชอบแล้วเราคิดว่าเขาว่าหน้าตาดีสุดมีใครบ้างเราพูดมาแบบ
อ่า ค่ะ
ไม่ต้องใส่ผมนะไม่ต้องใส่ผม
ไม่มีมือ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอ แม่งคนแรก
คนแรกเริ่มจากประตูแล้วกัน หุยแค่5 คนเองเหรอเดินสายแบบไปดูบ่อยแล้วคือเข้าตาเยอะมากเลยอ่ะ
อยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่ผมแถมให้เต็มที่เลยอีก2คน7คนอะ
ขอประตู2 คนแล้วกัน
จัดไปเอามาเลย
ชอบพี่แบงค์
แบงค์กำพล
จินภัทรใช่ค่ะ
แบงค์กำพลครบอยู่ส่วนนี่แบงค์กำพร้าครบไม่ได้
ดี ใช่ <laughs> เล่นดี
ครับ
ดีแล้วก็ใช้เท้าได้อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นบอลโอดินของ
อืม
PBDS สองคนนี้
สองคน
ใช่
อ่ะ
ที่มองเห็นในบอลเดินสายนะเอาเซนเตอร์แบ็กดีกว่า
ต่อ อ่ะ
ที่เข้าตาแล้วก็แบบเล่นดีแล้วก็นิสัยค่อนข้างที่จะดีมากๆชอบพี่โอกิติคุณ
พี่โอกิติคุณหนุ่มหน้ามนคนเหนือ
ใช่ หรอเขาเป็นคนเหนือเหรอ
ผมไม่แน่ใจคนเหนือแต่เขาพูดเหนือ
อ๋อเหรอ
อาจ
ไม่เคยได้ยินเสียงเขาพูดเลย
จำไม่ได้ไปย้อนดูเล่นเป็นทีม EP ของกิติคุณเอาแล้วกันนะครับ
ซ้ายขวาแล้วกันได้ทั้งคู่
ได้
ชอบวัชรพงษ์สุบิน
ไอเอ
เมสซี่เอ
เมสซี่เอจากอุดร
ใช่ค่ะใช่ค่ะเห็นน่าจะเห็นรายการที่เขาเล่นเป็นรายการ บ้านเข้า
ครับ
ที่ชัยภูมิใช่ที่เขาเล่นให้ไทยถาวร
ชัยภูมิ มันเก่งมากไอ้ตัวนี้มันเป็น
แล้วก็ได้บอลไวด้วย
แล้วมันไวด้วย
ไวแล้วก็แข็ง
คือเก่งมากคนเนี้ย
อืม
ไปย้อนดูได้ในเล่นเป็นทีม history ของเอวัชรพลสุนี
<laughs> ขายโคตรโคตรขายอะครับ
มา2 EP แล้วมา2 EP แล้ว
เออ เอาคนนี้ดีกว่า
อืม
พูดถึงเรื่องหน้าตาเลยนะ
อือฮึ
ให้เฟรมยุทธศิษย์
หล่อ
<laughs> หล่อสูงหุ่นดีโห
สูง ขาว แถมขายครีมกันแดดด้วย
เออน้องมันหุ่นดีนี่ยังใช้ครีมกันแดดน้องมึงเลยนะ
ใช่นี่มันส่งมาให้ผม2หลอดอะ
เออ
หมดอายุไปแล้วหลอดนึง
จริงเหรอไม่ใช้เลยเหรออุ้ยใช้ดีนี่ใช้ทุกวันเลยนะ
เคยใช้อยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ไปเล่นรายการกลางแดดรายการหนึ่ง
อืม
ดีมากนะเนี่ยเราต้องแปะโฆษณาให้มันไหมเนี่ย
ใช่ครีมกันแดด จ่ายค่าโฆษณามาก่อน
เดี๋ยวขึ้นให้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเตรียมตัว
เออปิ้ง
จบพออีก2คน
<coughs> ตัวลุกไข่ว่าเล่นดีๆ
ใจคนนั้นปะล่ะคิดดีๆเด้อมีผลเด้อ
หนูให้ความไวเขาดีกว่า
อ่ะ
ให้บอลไว
ครับ
ดูดบอลเก่ง
ดูบอลเก่ง
ดูดบอลเก่ง
ดูบอลเก่ง
หนูให้พี่ยูใช้ยง
ท้ายแล้ว แคะนั่นก็มาจนได้ ไอแหบ ไอแหบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอหยอง
อย่าออกอาการเยอะแป๊บนึง
คือสีน้ำตาไหล หน้าแดงเลยพูดถึงคนเนี้ย
เขาคือพี่ชายที่แสนดีนะ
เขา พิเศษยังไงบ้างชอบด้วยการเล่นชอบด้วยอะไรเขาบ้าง
เห็นเขาเล่นต่างประเทศอ่ะ
รายการฟุตบอล6 UAE ใช่6 คนชิงแชมป์โลก
UAE ใช่ค่ะ ใช่ใช่ก็ดูแล้วก็ติดตามเขาแล้วก็อ่ะแค่รู้จักเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เห็นเล่นจริงๆก็ที่คาราบาว อืมเล่นดีจริงนะ
เป็นนักเตะที่เล่นได้ดีทั้งหญ้าจริงแล้วก็หญ้าเทียม
ยาเทียมใช่ค่ะ
แล้วก็คนสุดท้ายครับที่ชื่นชอบ ทั้งฝีเท้าแล้วก็หน้าตาดี
ให้เฟิร์สให้เฟิร์สแล้วกัน
เฟิร์สจักรยุทธ์ของประภาคาร
ประภาคารใช่ ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวนี้หล่อจริงๆนะเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เก่ง
ใช่เก่งเก่งเลยใช่
เล่นดี
ให้เฟิร์สแล้วกัน
สมกับฉายาเจ้าชายประภาคาร
เออเออสมจริง
และนั่นก็คือ5นักเตะสายนะครับที่ปามี่ชื่นชอบและเลือกมาให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมา สัมภาษณ์ในช่วงที่2กันต่อครับ
สนับสนุนโดยคู่ซัพพอร์เตอร์มีเดียสมกรรับไลฟ์สดจัดการแข่งขันทั่วประเทศไทยฟูอโลนช็อปแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสัญชาติไทย ใครใส่ก็ดูดี บริษัทธีรพัฒน์ชิปปิ้งแอนด์เซอร์วิสจำกัด บริการนำเข้าและส่งออกสินค้าทุกชนิด บริหารงานโดยพี่ใหญ่ธีรพัฒน์และเค้กฟูเบเกอรี่ชิฟฟ่อนกะทิคั้นสด ขนมเค้กและขนมปังอบสดใหม่ทุกวัน รับจัดขนมชุดตามงานเลี้ยงต่างๆ ที่เริ่มต้นเพียง 25 บาทเท่านั้น
กลับมาในช่วงที่2นะครับช่วงนี้คือช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะ จากกัน
อืม
เป็นช่วงสุดท้ายแล้วช่วงนี้จะพูดถึงฟุตบอลเดินสายมากขึ้นเกี่ยวกับพี่ปามี่
อืม ครับ
แต่ก่อนที่จะไปพูดตรงนั้น พูดถึงเสื้อก่อน นี่คือเสื้อบางเกริกดีไซน์นะครับเป็นเสื้อเล่นเป็นทีมจากแบรนด์บางเกริกนะครับ มอบให้ EP แรกกับพี่บอมเปียกไปแล้วใส่แล้วเท่มากแต่รอบนี้คือในมุมของผู้หญิงไง
เฮ้ยสวยนะสวย
สวยไหม ลอง ลุกหมุนหน่อยนะหมุนได้ไหม โอ้ยโอ้ยขาวขาวเนียนว้าว โอเคนั่งครับ <laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับทั้งบางเกริกดีไซน์แล้วก็ทุกๆสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเพจเล่นเป็นทีมนะครับ หวังว่าจะมีสินค้ามาตั้งตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็น
โล่งเลยค่ะ
<laughs> รอสปอนเซอร์มาตั้งอยู่นะอยากให้เล่านิดนึงว่าจุดกำเนิดของฉายาน้องแว่นเนี่ยมันมาจากอะไร
ก็ วันนั้นก็ไปดูบอลฟุตบอลเดินสายปกตินี่แหละรายการของ
อืม
น่าจะเป็นสัตหีบคัพหรือเปล่าของประภาคารนะคะ
อ่าฮะ
ใช่ก็วันนั้นน่าจะแต่งตัวเซ็กซี่ด้วยละมั้ง
อืม
แล้วก็ใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปแล้วบังเอิญบางนานเขาเห็น
อืม อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้ชื่อเราใช่บางนานนักพากย์ค่ะแล้วเขาไม่รู้ชื่อเราไงเราก็ไม่เคยไปดูอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือไปรายการแรก
นักพากย์อ่ะบางนานักพากย์อ่ะ ครับ
แล้วเขาก็เลยเรียกน้องแว่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรา
ด้วยตอนนั้นที่เราใส่แว่นอยู่
ใส่แว่นใช่ค่ะเขาก็เลยเรียกน้องแว่นน้องแว่นอันนั้นก็เลยเป็นจุดกำเนิดได้ฉายาน้องแว่นมาจากรายการนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อก็คือบางนานนี่เองเป็นคนที่ตั้งชื่อให้กับน้องแว่น
ใช่ค่ะจุดกำเนิดคือจากบางนานค่ะ
<laughs> ฝากอะไรถึงบางนานหน่อยไหม
<laughs> ก็ขอบคุณที่ให้ฉายานี้มาแล้วก็ทำให้มีถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม แต่มันจะมีคลิปไวรัลหนึ่งที่ทำให้คนน่ะรู้จักน้องแว่น
อืม
อย่างเป็นทางการเลยนะ
อืมอืม
ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นหน่อยมันคือรายการไหน
อันนั้นไปดูรายการฟุตบอลเดินสายที่สุพรรณ
ครับ
ที่สนาม AO
อืม
ค่ะ ก็ไปปกตินี่แหละคือแล้วประเด็นคือนักพากย์อ่ะเขารู้จักเราอยู่แล้วเนาะ
ครับ
พอเขาเห็นเราเขาบอกน้องแว่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทักทายตามปกติแต่ก็ยังไม่ได้มีคนรู้จักมากมายขนาดนี้ก็น่าจะเป็นแมทชิง
ครับ
ที่เราขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนแล้ววันนั้นเราก็แต่งตัวปกตินะแค่ใส่ sport bra เฉยๆแล้วก็ใส่เสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อือฮึ
แล้วก็เลยแบบ น่าจะเป็นจ่านัทปะ
อืมจานัทที่ภาคคู่กับ
จ่านัทใช่ไหม พี่ยอก
อืม
น่าจะเป็นพี่ยอก
นัดชิงใช่
ใช่ใช่จะนัดกับพี่ยอกก็เลยแบบเห็นเรายืนอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปกติอ่ะเขาเป็นคนชอบแซวผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ชอบเป็นคนชอบแซวชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ฮะ อืมใช่
เขารู้จักเราอยู่แล้วเขาก็เลยเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าก็ให้น้องแว่นถอดเสื้อ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเสื้อคลุมออกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าแบบช่วงพักเที่ยงเหมือนแบบดันยอดคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ถอดเสื้อคลุมออกให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เสื้อคลุม อืม ใช่เพราะว่าเวลาพักครึ่งเนี่ยมันจะกล้องเนี่ยจะซนแล้วจะเริ่ม
อ่า จะซูมจะซูม
จะเริ่มซนซูมไปหาสาวๆรอบสนามแล้ว
อืม ใช่ใช่แต่เขาก็โฟกัสไปที่เรา <laughs> เออก็ไม่ได้ตั้งใจที่แบบ
อืม
จะแบบเป็น จุดเกิดเหตุอะไรขนาดนี้เอาจริงๆคือตกใจมากตกใจก็คือ
อือฮึ
ตกใจจนแบบเฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าคนจะแบบรู้จักเราขนาดนี้เหรอทั้งๆที่เราไม่ได้ถอดด้วยนะ
ครับ อืม
อืมไม่ได้ถอดอะไร
ก็กลายเป็นคลิปที่สร้างชื่อเสียงให้กับน้องแว่นเลยที่บอกว่าเฮ้ยน้องแว่นน่ารักแล้ววันนั้นอ่ะผมจำได้ว่า จบรายการนั้นอ่ะผมเอารูปคุณอ่ะมาตั้งเป็นปกเพจเล่นเป็นทีม
ใช่ <laughs> ใช่
ยอดไลค์ถล่มทลายยอดแชร์อุ้ย
2,000 กว่า
ผมบอกนี่คืออิทธิพลของน้องแว่น
<laughs> ใช่
<laughs> อะไรครับ
<laughs> ใช่
ชื่อน้องแว่นเนี่ยฉายาเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
จริงๆ ชื่อนี้ก็ทำให้เรามีชื่อเสียงมีคนรู้จักเราค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นในวงการนี้แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
พี่ FC ที่แบบรักแล้วก็เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยอืม
นอกจากปามี่จะเป็นกองเชียร์ของน้องเชลซีแล้ว ยังรับงานเชิญถ้วยแล้วก็มีคนเนี่ยมักจะจ้างให้ไปในรายการฟุตบอลหลายๆรายการอยู่สม่ำเสมอ
ใช่ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยว่า มันรู้สึกยังไงบ้างที่ว่าจากเราที่เป็นแค่แฟนบอลน้องเชลซีแล้วตามไปเชียร์ทุกสนามเรากลายเป็น เขาเรียกว่าเหมือนมาสคอตประจำรายการในรายการนั้นเลยอ่ะ
เออจริงๆก็โอ้โหมันก็ดีใจเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ เออก็ซาบซึ้งใจแหละว่าแบบว่าเอ้ยเรา มาไกลได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยพอเขาจัดรายการใช่ไหมคะ FC เขาอยากแบบอยากเจออยากได้แบบอยากเห็นใกล้ๆอยากเห็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออได้มาจ้างเราอะไรประมาณเนี้ย
ฮะ
อืม
ก็เรียกว่าเป็น อีกฐานแฟนคลับหนึ่งที่ติดตามพี่ปัมมี่
ใช่
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ใน
ใน Facebook
32,000ค่ะ
TikTok
40,000กว่า
โอ้
40,000กว่าแล้วก็
เล่น เล่นเป็นทีมเท่าไหร่วะ 3,000
<laughs> ส่วนใหญ่จะลง IG ซะส่วนใหญ่
อืม
IG
แล้วก็ IG
ประมาณ 34,000มั้งคะ
อืม 3แพลตฟอร์มรวมกัน แซงเล่นเป็นทีเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> ก็มาจากอิทธิพลของ แฟนคลับของทีมต่างๆแหละ
นี่คือคำถามที่ผมเชื่อว่าแฟนบอล และทุกๆคนรวมถึงผมด้วยอยากรู้ โสดไหม
โสดค่ะ
ชัดนะครับ
โสดค่ะไม่มีแฟนนะคะ
ก็คือหัวใจว่างก็ตามที่
ใช่
บอกไปช่วงต้นคลิปเลยว่าสเปคไม่มีตายตัว
ใช่ค่ะไม่มีตายตัวก็คุยแล้วสบายใจแล้วก็คุยแต่ถามว่ามีคนเข้ามาคุยไหม เยอะ
อือฮึ
เยอะเยอะจริงๆบางทีไม่ตอบก็มีต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่า มันก็มีตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่ว่าบางทีเราทำงานจันทร์ถึงเสาร์อย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับ
กลับไปเราก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยบางทีเราก็หาอะไรดูแล้วก็ไม่ตอบเลยก็มี
อืม อืม
ใช่
อยากจะทราบในมุมมองของพี่ปัมมี่ระหว่างฟุตบอลอาชีพกับฟุตบอลเดินสาย
ค่ะ
ต่างกันยังไง
แน่นอนล่ะมันต่างกัน ตรงที่ว่าระยะเวลาในการดูบอล
ครับ อืม
ของอาชีพเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเนาะมัน90 นาที
ใช่อืม
แต่ฟุตบอลเดินสายมันนานกว่าแม่งแข่งทั้งวัน
อันนี้จริงมันไม่ทั้งวันอะดิมันข้ามวัน
เออ ข้ามวันก็มี
อืม ยิ่ง
ล่าสุดก็ไปดูถึงตี 5ก็ไปแล้วนะ
โหจะปวดเตะเสร็จใส่บาตรนึกว่าเจ้าของรายการพูดเล่นก็พูดจริง
พูดจริงพูดจริง
ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยว่าฟุตบอลเดินสาย มันยังมีความสนุกรอเราอยู่
ก็ เดี๋ยวสิ้นปีนี้ค่ะก็ฝากถึง
อืม
FC ของฟุตบอลเดินสายทุกคนเนาะว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้เดี๋ยวก็จะมีรายการใหญ่ๆรออีกเยอะเลยเนาะแล้วก็ความมันกลับมาแน่นอนอดทนรออีกนิดนึง
อืม รวมถึงน้องเชลซีก็กลับมา
นะคะ กลับมาแน่ล่ะ
อืม
รายการใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง อ่ะนั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์สำหรับ Talk Pen Team ใน EP ที่2วันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ปามี่มากเลยนะครับขอบคุณมากที่มาเป็นแขกรับเชิญใน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
EP ที่2วันนี้พูดคุยกันสนุกมากเลยแล้วบางอย่างที่ไม่ตัดก็ไม่ต้องตัดนะตากล้อง
เฮ้ย
เอาลง <laughs> อ่ะ ฝากถึงรายการ Talk Pen Team ช่วงใหม่หน่อยครับรู้สึกยังไงเกี่ยวกับช่วงนี้ครับ
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะเผื่อมีแบบคนเด็ดๆมาอีกนะคะ
เด็ดๆนี่ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงก็ได้ <laughs> ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
และนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของปามี่ครับเน็ตไอดอลชื่อดัง บุคคลที่ฟุตบอลเดินสายพูดถึงอย่างมากช่วงเวลาหนึ่งคือสาวสวยที่ได้รับความนิยมในฟุตบอลเดินสาย วันนี้เป็นเกียรติมากที่ได้เชิญมาพูดคุยในรายการ Talk Pen Team นะครับแล้วก็พี่ปามี่ครับฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ก็ ทาง Facebook นะคะก็ชื่อปามี่นะคะ PALMY นะคะแล้วก็ IG นะคะปามี่_กากา แล้วก็ TikTok ก็ Army เหมือนกัน
ครับนั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ในวันนี้ของ Talk Pen Team ครับขอบคุณทุกการรับชมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ EP หน้าครับแขกรับเชิญจะเป็นใครครับรอติดตามครับวันนี้เล่นเป็นทีมและก็พี่ปามี่ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ